วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อันนี้งัดกล้วยเล็บมือนางส่งลูกค้าชลบุรี แล้วก็กล้วยหอมทอง อย่างละยี่สิบหนอ จริงๆเนี่ยนี่หนอจะขนาดนี้ ดูนะ ก็ผมแต่ง หนอพร้อมปลูกนี่แหละ แต่แต่งให้สั้น เพื่อลูกค้า ในนี้รายการนี้ส่ง ให้ลูกค้าก่อน ไม่ได้บีบเก็บปลายทาง แล้วก็ให้ลูกค้าโอนทีหลัง อ่ะ นี่นะ นี่งัดหนอ ตัวตัวอย่างตัวอย่าง ดูครับ รับประกันรอดง่าย ทุกกล้วย ทุกกล้วยจะออกรากใหม่หมด ไม่ตามรากเดิม จะออกรากใหม่ ทุกกล้วยเลย เนี่ยทุกกล้วย ไม่ว่าจะกล้วยอะไร คือ รากจะงอกใหม่ก็ต้องแต่งราก สมัยก่อนเขาแต่งรากกันทั้งนั้นแหละอ่ะ ยี่สิบหนอ แบบง่ายแต่ไม่ง่าย ได้นะ
เดี๋ยว
อ่ะกล้วยเล็บมือนาง โอเคครับ อย่าไปกล้วยหอมต่อ เดี๋ยวเขาก็ลงหลายตัวแหละ หน่อกล้วยหอมทอง อ่ะมันส่งให้เขาดูหนอดิ หนอประมาณเนี้ยสะโพกสะโพกใหญ่ อ่ะถอยหน่อย เนี่ย เนี่ยเนาะ ใส่กล่อง
เอาไปปลูกกันแล้ว
เออเคอรี่ซื้อซื้อซื้อ อ่ะเดี๋ยวแต่งน้อยเขาดู อันนี้ทรงเมืองกาญ หน่อหอมทองอันนี้ท่ายางตำบลบ้านในดงอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ก็จะตัดให้สั้นพอดีพอดีกับหลังเบอร์ เอ็ม บวกของเคอรี่เบอร์ เอ็ม บวกนะค่าส่งคิดตามจริง
เบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม
อ๋อเบอร์ เอ็ม ใช่ไหมเออ เอ็ม บวกได้สิบห้าหนอเบอร์ เอ็ม เบอร์ เอ็ม ของเคอรี่ใส่ได้สิบหนอจะตัดให้พอดีกับหลัง ประมาณนี้ ก็ Facebook ผม pairoj siripun เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม หก เก้า หนึ่ง ไม่ต้องกลัวครับว่ามิจฉาชีพผมลง YouTube ลงกลุ่มและลงเพจ ก็จำนวนไม่เยอะสามารถส่งให้ก่อนแล้วก็ เก็บเงินที่หลังได้ถ้าจำนวนเยอะก็ต้องมีการมัดจำผมส่งให้ได้อยู่แล้วอ่ะโอเคครับเดี๋ยวเตรียมงัดส่งให้ลูกค้ายี่สิบหน่อกล้วยหอมทองกับกล้วยเล็บหนังยี่สิบหน่อสวัสดีครับ ได้ไหม